สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน มาดูเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญสิบบาทปีพศนี้ จะ เป็นเหรียญที่ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่านเพราะว่าผมเก็บได้มาเมื่ออาทิตย์ก่อนครับท่าน เป็นเหรียญที่สวยงามเอาการนะครับท่านทั้งๆที่เหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ ยอมรับนะว่าหายากขึ้นทุกวันแล้วนะครับทุกวันนี้ครับสำหรับเหรียญสิบบาทพระเศียรเหล็กนี่ครับท่านผมบอกเลยว่า ไม่ใช่ว่าจะหาเจอกันง่ายๆนะครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาทพระเศียรเหล็กนี้ ถ้าใครมีอยู่ในตอนนี้นะครับท่านอนาคตนี่ไม่ธรรมดาแน่นอนครับท่านรับรองว่ามีเงินใช้ไม่ขาดแน่นอนครับเชื่อผมเถอะ เพราะอะไรรู้ไหมครับอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย นักสะ เหรียญ สิบบาทพระเศียรเหล็กนี้จะหมดไปจากระบบแน่นอนครับท่านผมรับรองเลยว่าแล้วอีกอย่างคือที่สำคัญก็คือจะเลิกใช้เหรียญรอเก้าแล้วครับท่านให้เหรียญเฉพาะเหรียญรอสิบเจ้าเดียวนะครับท่าน ปลายประมาณอีกสักสองปีหรือสามปีข้างหน้าครับท่านแน่นอนเลยนะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรนะครับ มาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับ ชูเปอร์นิเกิลด้านนอกหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่าน ส่วนด้านในคือสีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สีสีทองเป็นสีดำปีเนี่ยเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดเลยครับดูสิครับเห็นรอยดำปีชัดเจนเลยนะครับท่าน แต่ไม่เป็นไรครับแบบนี้ล้างออกได้ครับท่านไม่ใช่ว่าล้างไม่ออกครับ วิธีการล้างเหรียญนั้นผมก็เคยลงคลิปไปแล้วนะครับท่านแล้วอีกสักสองสามวันเนี่ยผมจะบอกอีกทีหนึ่งครับว่าวิธีการล้างเหรียญจริงๆแล้วจะทำแบบไหนแล้วผมจะบอกพี่ๆเพื่อนน้องอีกรอบหนึ่งนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับ นี่ครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน ขอบเฟืองครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับนี่มาดูขอบเฟืองนะครับท่านนี่ครับขอบเฟือง คมชัดเจ๋วเฉียวครับท่านก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่ปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นี่แหละครับท่านดูสิครับ ก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่ปกติธรรมดานะครับ แต่ว่าขอบเฟืองสลับเรียบนี้รู้สึกว่าจะ คมชัดเจ๋วให้เห็นชัดเจนอยู่นะครับท่านดูสิครับนี่โอเคอยู่นะครับสำหรับขอบเฟืองนี้นะครับ เรามาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับที่กลับมาด้านหลังแล้วนะครับนี่ครับ ด้านหลังก็สวยงามกันนะครับนี่ดูครับเนี่ย เห็นตัวหนังสือชัดเจนนะครับประเทศไทยครับอักษรเบลสามตัวที่กระจุดตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับท่าน ปีสองห้าสี่เจ็ดนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน คงจะประดิษฐ์เยอะน่าดูครับสำหรับปีสองห้าสี่เจ็ดเนี่ย ส่วนตรงกลางนี่คือวัดอรุณราชวรารามนะครับท่านนี่ครับวัดอรุณนะครับสวยงามขนาดไหนครับดูใกล้ไปเลยครับวัดอรุณครับคมชัดเจ๋วมากนะครับเนี่ย ต่ำลงมาอีกนิดนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนี่นี่ครับ แต่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับ ไม่มี เรืออะไรเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับในล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับนี่ครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย แล้วดูความกว้างของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับปีสองห้าสี่เจ็ดนี้จำนวนการผลิตก็อยู่ที่หกสิบสองล้าน หกแสน แปดหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่านหกสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่านโอ้โหเยอะพอสมควรนะครับท่าน ตั้งหกสิบสองล้านเศษๆเลยนะครับท่าน ในระดับยนซีนั้นก็อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวดูก่อนครับคู่มืออยู่ไกลยื่นไม่ถึงครับโอ้ ในระดับยนซีนั้นขออยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทครับท่าน หนึ่งร้อยบาทเลยนะครับเนี่ย ส่วนเหรียญที่ผ่านคุณใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่ครับ ตกอยู่ทะ อยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบห้าบาท ถึงสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่านสำหรับเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี้นะครับ